ครับ สวัสดีครับช่างหนึ่งช่วยซ่อมครับนี่ครับมาดูระบบ DC ภายในร้านนะครับหม้อแบต ที่ ใกล้จะเสียแล้วครับผมเอามาใช้ครับที่ลูกค้ามา turn ไว้นะครับที่พอใช้ได้ก็มาใช้แสงสว่างภายในร้านนะครับ จะใช้หม้อแบต2ลูกขนานกันแล้วก็ไปต่ออนุกรมกับอีก2ลูกนะครับก็12 12ต่อขนานกัน แล้วก็12 12ต่อขนานกันแล้วก็ไปอนุกรมเป็น24โวลต์นะครับแล้วนำ เข้าไปใช้ภายในร้านนะครับในร้านผมจะใช้ระบบ DC นะครับ DC ไฟจากหม้อแบตเนี่ยครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับไฟหลวงนะครับ ช่วยประหยัดไฟได้เยอะครับแล้วก็มาดูระบบภายในนะครับ24โวลต์มานะครับแล้วก็มาเข้าตัว step down ตัวนี้ตัวขวามือเรียกตัว step down นะครับที่ขึ้นตัวเลขอยู่นะครับมา down ลงหรือว่าลดลงให้เหลือ11โวลต์นะครับ จะใช้แค่11โวลต์จะช่วยประหยัดไฟครับใช้นู่นยัน ตี 3ตี 4ได้ครับเปิดยันแจ้งก็ได้นะครับแล้วก็ทางซ้ายมือนี่ก็ จะเป็นรีโมทอัจฉริยะนะครับสั่งผ่านเสียงสั่งผ่านโทรศัพท์ผ่าน Wi-Fi ตัวนี้รับสัญญาณ Wi-Fi นะครับสั่งผ่านโทรศัพท์ สั่งผ่าน Google Home ตัวนี้นะครับเดี๋ยววิธีทำเดี๋ยววิธีต่อจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ เปิดปิดระยะไกลนะครับสั่งผ่าน Wi-Fi ครับตัวนี้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยววิธีทำจะมาทำให้ดูอีกทีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ